การติดตาต่อกิ่งและทาบกิ่งไม้ผลสามารถทำได้กับสวนไม้ผลหลายชนิด เช่น มะม่วง ขนุน ส้มโอ กระท้อน เป็นต้น การติดตาต่อกิ่งและทาบกิ่งไม้ผล เป็นวิธีการขยายพันธุ์เพื่อให้ได้ต้นพันธุ์ดี มีลักษณะสายพันธุ์ตรงกับกิ่งพันธุ์ดีที่เราต้องการ โดยกิ่งพันธุ์ดีจะทำหน้าที่เป็นลำต้นของพืชต้นใหม่ ส่วนต้นตอที่นำมาทาบกิ่งกับกิ่งพันธุ์ดี จะทำหน้าที่เป็นระบบรากเพื่อหาอาหารให้ต้นพันธุ์ดีต่อไป อุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการติดตา ต่อกิ่งและทาบกิ่ง ประกอบด้วย กรรไกรตัดแต่ง มีดที่มีความคมขนาดต่างๆ เทปใสสำหรับพันกิ่ง เป็นต้น
ครับขั้นตอนต่อไปนี้เป็นการติดตาไม้ผล ในการติดตาครั้งนี้ ต้นตอที่ใช้ก็คือต้นตอ ส้มนะครับ แล้วก็ กิ่งพันธุ์ดีก็เป็น กิ่ง ส้มโอนะครับ กิ่งพันธุ์ดีหรือกิ่งพันธุ์ที่เราต้องการนะฮะเราตัดมาเป็นกิ่งแก่นะครับแล้วก็ ทำการ ลิดใบออกให้หมด กิ่งนี้คือกิ่งพันธุ์ดี ที่ทำการลิดใบ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาทำแผล ต้นตอนะครับ ทำแผลด้วยการเฉือนเฉียงเข้าไปในเนื้อไม้เล็กน้อย ความยาวแผลประมาณ1นิ้วหรือยาวกว่าจากนั้นทำการตัดโคนรอยเฉือน ทำมุม45องศาก็จะได้แผลต้นตอแบบชิปนะครับจากนั้นปิดไว้อย่างเก่าครับเพื่อ ป้องกันแผลต้นตอแห้งนะครับ การเฉือนแผ่นตาของกิ่งพันธุ์ดีจดคมมีดนะครับเหนือตา แล้วก็ ใส่มีดไปข้างหน้านะครับจดคมมีดเหนือตานะครับเหนือตาครึ่งนิ้วแล้วก็ใส่มีดไปข้างหน้าผ่านใต้ตาไป ครึ่งนิ้ว ถอยมีดกลับเอานิ้วหัวแม่มือกดไว้กันแผ่นตาร่วง เอามีดเฉือนโคนกิ่ง นะ เฉือนโคนแผ่นตา ใบมีดทำมุมกับกิ่ง45องศา นะครับ ลักษณะการเฉือน ตรงบริเวณนี้จะคล้ายลิ่ม นะฮะพลิกไปข้างหลัง จะเห็นเนื้อไม้ติด ตลอดแนว หัวท้ายโล่นะครับ เพราะฉะนั้นในการเฉือน ต้องเฉือนให้ติดเนื้อไม้นะครับ มันจะเกิดส่วนที่เป็นเยื่อเจริญอยู่บริเวณขอบๆนี้ฮะ จากนั้น นะครับ จับแผ่นตานะครับแบบนี้ครับ เอาเปลือกออก นะฮะเปลือกออก ผมจะชี้ให้ดูบริเวณเยื่อเจริญของต้นตอ ต้นตอนี้ผมเฉือนเฉียงเข้าเนื้อไม้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบริเวณที่เป็นเยื่อเจริญเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะฮะด้านข้าง ก็คือถัดจากเปลือก เข้าไปหาเนื้อไม้นะฮะสีขาวๆที่เห็นนี่คือเนื้อไม้นะครับเพราะฉะนั้นเยื่อเจริญจะอยู่ระหว่างเปลือกกับเนื้อไม้ จะเห็นว่าแผ่นตาที่ผมเฉือนเนี่ย ลักษณะมันจะแคบกว่าแผลต้นตอนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางริมชิดแถบใดแถบหนึ่งแถบซ้ายหรือแถบขวาก็ได้นะครับห้ามวางตรงกลางนะครับเพราะว่าในการเฉือนเนี่ย ผมจะต้องวางแผ่นตา ที่บริเวณเยื่อเจริญ ด้านนี้ครับสัมผัสกับเยื่อเจริญ ด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องวางริมก็คือจัดแนวเยื่อเจริญ ให้ แนบนะฮะหรือชิดกัน ด้านใดด้านหนึ่งนะครับลักษณะการวาง แผ่นตาผมจะวางชิดริมผมจะไม่วางตรงกลางนะฮะ จากนั้น ใช้ ผ้าพลาสติกพันกิ่งนะครับทำการ พันปิดแนบแผ่นตากับ แผลต้นตอนะฮะพันใต้แผล พันใต้แผลแล้วก็ เฉียงขึ้นนะฮะซ้อนทับ ขอบผ้าพลาสติกพันกิ่งนะฮะจากล่างขึ้นบน นะครับจากล่างขึ้นบนจะเห็นว่าผมพันมิดตานะครับ จน เหนือแผล จากนั้นก็ฉีกผ้าพลาสติกพันกิ่ง แล้วก็สอดเก็บชายผ้าพลาสติกพันกิ่ง นะครับ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของ การ ติดตาแบบชิปนะครับ ครับเมื่อทำการติดตาเสร็จแล้วก็นำ ต้นที่อยู่ในกระถางเข้าไปเก็บในโรงเรือน รอจนกว่า ตาจะแตกระยะเวลาประมาณ 45 วันนะครับเพื่อให้ตา ที่ติดนี้แตกออกมาเป็นกิ่งครับ ครับต่อไปนี้จะเป็นการ ติดตาแบบเพลทนะครับ ที่ใช้กับไม้ผลนะครับที่เห็นนี่ก็คือต้นตอส้มนะครับ ผมจะนำกิ่งส้มโอที่มีตานะครับไปติดตากับต้นตอของส้มนะครับ ทีนี้ขั้นตอนนะครับก็ มีดังนี้นะครับก็คือ บริเวณที่จะทำการติดตาก็คือสูงจาก ดินประมาณ 1 คืบนะครับตรงบริเวณที่ เรียบนะครับ ผมจะเริ่มทำการ ทำแผลต้นตอนะครับดังนี้นะครับ ใช้ปลายมีดนะฮะ กรีดเปลือกต้นตอนะฮะ กรีดเปลือกต้นตอ2รอยครับความยาวประมาณ1นิ้วนะฮะอันนี้รอยแรกนะครับต่อไป รอยที่2ขนานกับ รอยแรกครับประมาณ1นิ้วเหมือนกัน หลังจากนั้นก็ บากข้างบนนะฮะ บากข้างบน เป็น3รอย เพเยอเปลือก นะฮะเพเยอเปลือก เพเยอเปลือกต้นตอ นะครับ เป็นลักษณะนี้ครับที่เห็นนี่ก็คือ เปลือกนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณที่เจริญจะมีอยู่2ที่นะฮะ ข้างในนี้เรียกว่ายึดเจริญติด เนื้อไม้ ส่วนตรงนี้เรียกว่า ยึดเจริญติด เปลือกนะครับเมื่อเพเยอแล้วก็ แปะอย่างเก่านะครับ หลังจากนั้นก็ แบ่งเปลือกเป็น3ส่วน ตัด2ส่วนข้างบนทิ้งไป เหลือข้างล่าง1ส่วนนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ นะครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วก็แปะไว้อย่างเก่าครับนะฮะเอาเปลือกชิ้นส่วนที่เราตัดหลุดแล้วเนี่ย แปะไว้อย่างเก่าเพื่อป้องกัน แผลมันแห้งนะฮะ จากนั้นก็ ทำการเฉือน แผ่นตา ของกิ่งพันธุ์ดีหรือพันธุ์ที่เราต้องการ นะครับ แล้วก็เอาส่วนนี้ออกครับ ส่วนที่เป็นเปลือกที่เรา ปิดไว้นะครับออก วางเข้าไปครับเอาแผ่นตารูปโล่ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไป จากนั้นก็ทำการ พันผ้าพลาสติกพันกิ่ง นะครับ พันกิ่ง ครับเมื่อทำการติดตาเสร็จแล้วก็นำ ต้นที่อยู่ในกระถางเข้าไปเก็บในโรงเรือน รอจนกว่า ตาจะแตกระยะเวลาประมาณ 45 วันนะครับเพื่อให้ตา ที่ติดนี้แตกออกมาเป็นกิ่งครับ ครับต่อไปนี้จะเป็นการขยายพันธุ์ไม้ผลแบบ เสียบเปลือกนะครับ จะทำการขยายพันธุ์ โดยวิธีการต่อกิ่ง กับ ต้นมะม่วงนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงแก้วที่มาจากการเพาะเมล็ด แล้วก็ย้ายลงใส่ในภาชนะ นะครับที่เป็น ถุงพลาสติก หรือเป็นกระถางก็ได้นะครับ ส่วนกิ่งพันธุ์ดีหรือพันธุ์ที่ต้องการก็ เป็นมะม่วงอีกพันธุ์หนึ่งนะครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อต้องการ เปลี่ยน ต้นมะม่วงแก้วให้เป็นมะม่วง อีกพันธุ์หนึ่งในที่นี้ก็คือพันธุ์ มหาชนกนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนแรกก็จะทำการ ทำแผล ต้นตอนะครับแบบ เพลทโดยการใช้ปลายมีด กรีดนะฮะ เปลือก แล้วก็ลากลงมานะครับความยาวของ รอยกรีด ประมาณ 1 นิ้วครึ่งนะฮะอันนี้รอยแรกนะครับ ต่อไป รอยที่2ขนานกัน นะครับ ความห่างของ2รอยก็คือ กิ่งพันธุ์ดีที่เราจะไปเสียบเนี่ยสามารถอยู่ในร่องของแผลได้ หลังจากนั้นก็บากข้างบน บากตรง นะฮะหรือบากเฉียงก็ได้นะฮะ จากนั้นใช้ ปลายมีดนะครับ ปลายมีด เผยอ เปลือกนะครับเผยอเปลือก นะเผยอเปลือกตัดเปลือกข้างบน ทิ้ง2ส่วน เหลือข้างล่าง1ส่วนนะครับข้างล่าง1ส่วน ข้างบนทิ้งไป2ส่วน จากนั้นก็แปะไว้อย่างเดิมเพื่อ ป้องกันแผลแห้งนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนี้จะเป็นการ เฉือนกิ่ง พันธุ์ดีหรือพันธุ์ที่เราต้องการ เป็นรูปปากฉลามและก็ลิ่มข้างหลัง นะครับ จับกิ่งให้โคนกิ่งออกนอกตัว ปลายกิ่งเข้าหาตัวนะครับ มีตาไม่ต่ำกว่า3ตานะครับก็คือตา1ไม่แตก2 3ทดแทนได้นะครับ ผมจะทำการเฉือนกิ่งเป็นปากฉลามนะฮะเป็นปากฉลาม ความยาวของปากฉลาม1 นิ้วครึ่ง พลิกไปข้างหลัง ทำเป็น ริมนะครับเป็นริม นะฮะก็คือเป็น ปากฉลาม แล้วก็เป็นริมเล็กน้อยนะฮะ ทีนี้เวลาเสียบนะครับ นะฮะ เราวางตรงกลางไปเลยครับเพราะว่าต้นตอเนี่ย ที่เจริญอยู่เต็มในร่องนะฮะ จากนั้นก็พันผ้า พลาสติกพันกิ่ง จาก ด้านล่าง ขึ้นด้านบน หลังจากนั้นก็เก็บชายผ้า พลาสติกพันกิ่ง นะฮะ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนในการ ต่อกิ่งแบบ เสียบเบือกนะครับ เมื่อทำการ ต่อกิ่งไปแล้วประมาณ 45 วัน บริเวณที่เจริญของ กิ่งตากับเจริญของแผลต้นตอจะ เชื่อมกันนะครับ แต่ว่าถ้าตาไม่แตกนะฮะ ต้องทำการบังคับ โดยการบ่าเข้าที่ เปลือก ถึงเนื้อไม้นะครับห่างจาก แผลประมาณ 3 นิ้วเพื่อเป็นการบังคับให้ ตาพันธุ์ที่ต้องการ แตกออกมาครับ ครับต่อไปนี้เป็นการ ขยายพันธุ์ไม้ผล โดยวิธีการ ต่อกิ่งแบบ เสียบข้าง ที่เห็นนี่ก็คือต้นต่อส้ม นะครับผมจะทำแผลที่ต้นต่อ แล้วก็ ส่วนกิ่งพันธุ์ดี หรือพันธุ์ที่เราต้องการ เป็น ส้มโอ พันธุ์ทองดี นะครับ ขั้นตอนแรกก็ทำการเฉือน ที่ ต้นส้มที่เป็นต้นต่อ เฉือน เฉียงลึกเข้าไปเนื้อไม้เล็กน้อย ครับจากนั้นก็ทำการ เฉือนกิ่งพันธุ์ดีหรือพันธุ์ที่เราต้องการ เฉือนโคนกิ่ง เป็นรูปปากฉลาม วางชิดแถบใดแถบหนึ่ง นะครับจากนั้นก็ทำการ พันผ้า พลาสติกพันกิ่ง เป็นการ เสร็จขั้นตอนการ ต่อกิ่งแบบ เสียบข้าง ครับ ต่อไปนี้จะเป็นการ ต่อกิ่งแบบ เสียบริม นะครับ ต้นตอก็ใช้ต้นตอส้มนะฮะส่วน กิ่งพันธุ์ดีหรือพันธุ์ที่ต้องการเป็นต้นส้มโอนะครับส้มโอพันธุ์ทองดี ขั้นตอนนะครับก็จะต้องทำการ ตัดยอดต้นตอทิ้งนะครับ ตรงบริเวณลำต้นที่ ตรงนะครับ โดยการตัด ให้ขาดจากกัน ก็จะเหลือ ต้นตอที่ไม่มียอด จากนั้น ทำการผ่า นะครับผ่า ต้นตอด้านบน โดยวางคมมีดตรง กึ่งกลางของ รอยตัด นะครับแล้วก็ กดคมมีด นะฮะเข้าไปใน ต้นนะครับ ลึกประมาณ 1 นิ้วจากนั้นก็ ถอยมีดขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ ทำการเฉือน กิ่งพันธุ์ดี ลักษณะคล้ายลิ่ม ก็คือจะให้สันแถบนี้หนาแถบนี้บางนะครับจะได้แผลเป็น รูปนี้นะฮะ จากนั้น ก็ นำ ยอดพันธุ์ดี เสียบกิ่ง พันธุ์ดีลงบน แผลของต้นตอ เพเยอ รอยผ่า นำด้าน ที่มีสันบางเข้า ด้านที่เป็น สันนอก สันหนาอยู่ข้างนอกนะครับ อย่างนี้ครับอันนี้มองด้านข้างนะครับมองด้านข้าง สันของ รอยลิ่มด้านหนา อยู่ข้างนอกนะฮะส่วน ลิ่มที่สันบาง อยู่ข้างในนะครับ จากนั้น พันผ้าพลาสติกพันกิ่ง พันใต้แผล นะครับแล้วก็ เฉียงขึ้น พันได้แค่นี้นะครับนะฮะ ตรงผ้าเทปนี้อาจจะทำให้มันกลมนิดหนึ่ง เพื่อง่ายในการ เก็บชายผ้าเทป จากนั้นนะครับก็นำถุงพลาสติก ขนาด4 คูณ 6 นิ้ว มาครอบ ยอดนะครับเนื่องจาก เราไม่สามารถที่จะ พันผ้า พลาสติกพันกิ่ง ขึ้นไปมิดยอดพันธุ์ดีได้เราก็ใช้ ถุงพลาสติกขนาด4 คูณ 6 นิ้ว ครอบแล้วก็ มัดด้วยเชือกฟาง เพื่อรักษาความชื้นไม่ให้ กิ่งพันธุ์ดีแห้ง วิธีนี้ไม่ต้องทำการบังคับนะครับเพราะว่า ยอดของต้นตอ ถูกตัดไปแล้วนะครับไม่ต้องบังคับ รอจนกระทั่ง แผลมันเชื่อมกันแล้วก็ตา ที่ยอดพันธุ์ดีแตกเป็น กิ่งใหม่ขึ้นมานะครับก็สามารถ ที่จะเลี้ยงเป็นต้นใหญ่แล้วก็จำหน่ายต่อไปได้ครับ ครับ ต่อไปนี้จะเป็นวิธีการขยายพันธุ์ไม้ผลโดยวิธีการทาบกิ่ง การขยายพันธุ์โดยวิธีการทาบกิ่งเนี่ยสามารถใช้กับไม้ผลได้หลายวิธีนะครับแต่ในการ ทำการขยายพันธุ์โดยการทาบกิ่งครั้งนี้ผมจะ ทำการทาบกิ่งมะม่วง นะครับอันนี้ผมต้องขออธิบายก่อนนะครับอันนี้ก็คือต้นตอ นะครับเป็นต้นตอมะม่วงแก้วนะครับ ต้นตอเนี่ยหมายถึงส่วนของพืช ที่ทำหน้าที่เป็นระบบรากนะครับ ส่วนกิ่งพันธุ์ดี หรือพันธุ์ที่ต้องการทำหน้าที่เป็นระบบยอดนะฮะอันนี้ผมจะนำต้นตอมะม่วงแก้วจากการเพาะเมล็ดแล้วก็ถอนแบบเปลือยรากก็คือแบบไม่มีดินติดมาอัดในถุงพลาสติก ที่ข้างในเป็นขุยมะพร้าวชื้นนะครับ เพราะฉะนั้นการทาบกิ่งเนี่ย จะเป็นการนำต้นตอนะครับไปทาบกับกิ่งพันธุ์ดี อันนี้ที่เห็นอันนี้เป็นมะม่วงนะครับมะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้ทวายเบอร์4เราต้องการมะม่วงต้นนี้นะครับไปขยายพันธุ์เราก็สามารถใช้วิธีการทาบกิ่ง อันนี้คือพันธุ์ดีหรือพันธุ์ที่เราต้องการนะครับ อันนี้เป็นต้นตอเพราะฉะนั้นผมจะ เอาต้นตอไปทาบกับ ต้นพันธุ์ที่ต้องการนะครับโดยมีวิธีการดังนี้นะครับ ครับซึ่งในการทาบกิ่งในครั้งนี้นะครับผมจะทำช่วง ที่3นับจาก ปลายยอดลงมาคือตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นบริเวณที่เราจะทำแผล ของกิ่งพันธุ์ดีเนี่ย หรือพันธุ์ที่ต้องการเนี่ยมันมีใบเดิมอยู่ทำให้เกะกะในการปฏิบัติงานผมก็จะปิดใบหรือรูดใบทิ้งไปนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ใช้มีดคมๆนะครับ ทำแผลที่ ต้นพันธุ์ที่ต้องการโดยการเฉือนเฉียงเข้าไปนะครับ เฉียงเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ ความยาวแผลก็ประมาณ 1 นิ้วครึ่ง หลังจากนั้นก็ถอยมีดกลับนะครับ ตัดโคนรอยเฉือน 45 องศา เมื่อเราเฉือนเสร็จแล้ว เราก็อาจจะเอาชิ้นส่วนเดิมเนี่ยปะไว้ก่อนนะครับเพื่อ ป้องกันส่วนที่เฉือนนี่แห้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำแผลที่ ต้นตอมะม่วงแก้วของเรานะครับ โดยการเฉือนเป็น ปากฉลามแล้วก็เป็นลิ่มนะครับ โดยใช้มีดที่คมนะฮะ ห่างจากปลาย ถุงนะครับประมาณสัก3 นิ้วนะครับโดยการเฉือนเป็น ปากฉลาม นะครับข้างหลังเป็น ลิ่มอย่างเงี้ยครับ หลังจากนั้นก็ แกะส่วนเปลือกที่เรา แปะไว้นะครับ ทำการ ผูกตุ้ม ทาบกับกิ่ง หลังจากนั้นก็ประกบครับนะฮะ ประกบโดยวางชิดแถบใดแถบหนึ่ง หลังจากนั้นใช้ผ้า พลาสติกพันกิ่งนะครับ นะฮะทำการพันกิ่ง นะฮะพันจากล่างขึ้นบน พันใต้แผลนะครับพันใต้แผล จากล่างขึ้นบน สาเหตุที่พันจากล่างขึ้นบนเพราะว่า เวลาฝนตกแล้ว น้ำจะไม่เข้านะฮะ แต่ถ้าเกิดพันจากบนลงล่างฝนตกแล้วน้ำเข้า เมื่อพันสุดเหนือแผลเราก็ดึงผ้าพลาสติกพันกิ่ง แล้วก็ดึงออกนะครับแล้วก็ทำเป็นห่วงแล้วก็เอาปลายผ้าพลาสติกพันกิ่งสอดเข้าไปนะครับแล้วก็ดึง ให้แน่นครับอันนี้ก็เป็นการ เสร็จขั้นตอนในการ ทาบกิ่งนะครับ ครับ เมื่อทำการทาบกิ่งเสร็จแล้วก็ รอจนกระทั่งระยะเวลา ประมาณ 45 วันนะครับถึงจะ ตัดลงไป เลี้ยงใน ถุงหรือในกระถางเพื่อรอการจำหน่ายครับ การต่อกิ่งวิธีนี้เป็นการต่อกิ่งแบบเสียบเปลือก วัตถุประสงค์ก็ ของการต่อกิ่งของต้นนี้ก็เพื่อเปลี่ยนแปลงต้นเดิมให้เป็นพันธุ์ใหม่ที่ต้องการ อย่างเช่นเรามีสวน ผลไม้อย่างเช่นมะม่วงนะครับ ถ้าเกิดผลผลิตไม่ดี ตลาดไม่ต้องการนะฮะ หรือต้นปลูกมานานอายุมากแล้วนะครับ ให้ผลผลิตไม่ดีเราก็สามารถใช้เทคนิคการ ต่อกิ่งนะครับ โดยการ กรีด เปลือกนะครับ ใช้ปลายมีดแทงทะลุเปลือกนะครับถึงเนื้อไม้แล้วก็ ลากลงมานะฮะ ในแนวตั้ง นะครับความยาวประมาณ 2-3 นิ้วครับนะฮะ อีกรอยหนึ่งก็ ขนานกัน นะฮะขนานกัน ระยะห่างก็คือกะว่ากิ่งพันธุ์ดีลงไปอยู่ในร่องได้ หลังจากนั้นก็บากข้างบนนะครับ เสร็จแล้วก็เผยเปลือก หลังจากนั้นเราแบ่งเปลือก เป็น3ส่วนนะฮะตัดข้างบนทิ้ง2ส่วน เหลือข้างล่าง1ส่วนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการ เฉือนกิ่งพันธุ์ดี หรือพันธุ์ที่ต้องการ นะครับ วางเข้าไปครับนะฮะ ตรงกลางเลยนะครับนะฮะ หลังจากนั้นก็ ใช้ผ้าพลาสติก พันกิ่งนะครับ พันใต้แผล ที่ทำการ ต่อกิ่ง โดยการพัน จากล่างขึ้นบน ครับเมื่อเราต่อกิ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องดูกิ่งที่อยู่ในต้นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือ กิ่งนี้กิ่งนี้ กิ่งนี้แล้วก็ กิ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราต่อกิ่งจนครบทุกกิ่งนะครับ จนตามันแตกเป็นกิ่งที่แข็งแรงแล้วเราก็เลื่อย ใช้เลื่อย ตัดแต่งกิ่งเนี่ย เลื่อย กิ่งใหญ่นะครับกิ่งใหญ่ของต้นต่อหรือต้นเดิมทิ้ง ก็จะกลายเป็น กิ่งที่เราทำการเสียบยอดทุกยอดเป็นต้นใหม่ขึ้นมา ในกรณีนี้ก็คือ เป็นการเปลี่ยนพันธุ์นะฮะหรือ ถ้าเราต้องการทำมะม่วงแบบแฟนซี เราก็อาจจะเอามะม่วง พันธุ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นต้นนี้อาจจะเป็นน้ำดอกไม้เบอร์4นะฮะอันนี้เป็นมะม่วงพันธุ์แรด พันธุ์อกล่อง สารยาเจ้าคุณทิพย์ก็เป็นมะม่วงพันธุ์ แฟนซีใน ต้นเดียวกันครับ
จะเห็นได้ว่าการติดตา ต่อกิ่ง และทาบกิ่งไม้ผลเพื่อการค้า ท่านผู้ชมสามารถทำเองได้ หรือถ้าท่านต้องการความรู้เพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ภาควิชาพืชสวน คณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมได้ทุกวันในเวลาราชการค่ะ